ครั
สวัสดีค่ะ
บพวกเรานะครับผมนักร้องใหม่งานวัดเจ๊สามครับ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ ชอบเสียงของพวกเราไหมคะ
มักบ่ครับ
ไม่ยังระบาด
จะเป็นออกซ่อนหลาย
มักจ้าเอื้อยร้องเพลงม่วนคัก
โอ้ยพวกหนูน่ะประทับจิตประทับใจมากพุ่นฟังอยู่หลังเวทีพุ่น
ว้า
ข่อยอยากร้องเพลงเป็นคือเจ้าไหมเอ้ย
โอ้
เฮ็ดจังไดอ่ะ
ตอนนี้น่ะหัวหน้าวงพี่น่ะเขากำลังเปิดรับสมัครนักร้องอยู่ พวกโตก็มาสมัครดีล่ะ
ใช่ใช่เราสองคนก็ดูเหมือนจะร้องเพลงดีนะ
โอ้ยหนูร้องเพราะที่สุดละค่ะในนี้
ห่วย
ฉันจะหนู
ฉันจะหนู
ฉันจะ
อ๋อเศร้าเศร้าเศร้า
เสาเถียงกันได้แล้วจ้ะฉันนี่แหละจ้ะเสียงดีที่สุด
ดีเนี่ย เอา
ไอ้หมู
โอ้
ไอ้หมู
เดี๋ยวหมู
เอ็งอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
ไอ้หมู มันไปไหนวะ
ไม่รู้พี่แถวนี้ไม่มีเลย
อุ้ยพี่ไม้
เอาน้องซัน น้องซัน น้องซันเห็นไอ้หมูไหม
ไม่เห็นเห็นแต่พี่บอลเอ้ย
โอ้
ไม่ใช่พี่ไม้
ลองบท
พวกเองอะ สองคนเนี้ย เห็นไอ้หมูไหม
เอ่อไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักไอ้หมู
ครับ
ไม่รู้จัก
พวกหนูเพิ่งมาใหม่ไม่รู้จักคนชื่อหมูเลยจ้า
ไม่รู้จัก ปัดโธ่เอ้ย ไปไอ้ไม้
ไปไหนพี่
ไปตามหามันอยู่หลังวัด
ไปอีกแล้วเหรอ
วันนี้แหละ กูตามหามันให้เจอ ไป
สามรอบแล้วนะพี่
สี่รอบจะเป็นไรไหนๆก็ชอบอยู่แล้วไป
ไปก็ไป น้องซันพี่ไปก่อนนะ
ไปแล้วเหรอไปด้วยสิ
ไอ้หมูนี่
ไปด้วยเหรอ
ใช่
ไปสิ
ไป
เอาขึ้นไปน้ำเขากัน
หมูข่อยบ่ไปแล้ว
งั้นเราไปด้วยกันครับอยากสอดรู้สอดเห็น
เอาไปฉันทำไม
พี่หมู จะพาธิดาไปไหนนี่ พี่เป็นอะไร เห็นพระธิดาเป็นสาวไทยบ้าน พี่หมูก็ไม่อยากคุยกับธิดาเลยเหรอ
ฮะ ไม่ใช่อย่างนั้นคือพี่
พี่ทำไม
คือพี่ไม่ได้มาเยี่ยมบ้านพี่มาทำงาน
พี่จะกลับมาทำงานที่ธนาคารบ้านเราเหรอจ๊ะ
คือจริงๆแล้ว พี่ไม่ได้เป็นนายธนาคารพี่เป็น
อะไรนะ
ลูกจ้าง เครื่องเล่นสไลเดอร์ ธิดารู้แบบนี้แล้วจะโกรธพี่ไหม ธิดา ที่พี่ต้องโกหกอย่างเงี้ยคือ พี่ก็อยากให้แม่พี่ภูมิใจในตัวพี่แล้วก็น้องพี่ก็แค่นั้นเอง พี่อยากให้แม่พี่ดีใจที่ พี่มีอาชีพที่ดี ถึงแม้ความจริงมันจะไม่ใช่
งั้นพี่ก็เป็นแค่คนธรรมดาเหมือนพี่ดานะสิ
ใช่ เดี๋ยว คิดทำไม
ก็ถ้าพี่เป็นแค่คนธรรมดา ทำงานก็ธรรมดา งั้นพี่ดาก็มีหวังแล้วสิ เรารักกันได้
อะไรนะ
อ๋อเออ คือ ได้ไหมอ่ะ เออ พี่ดายังคิดถึงแต่ เรื่องของเรานะ
แล้วธิดาไม่ได้โกรธพี่หรอที่พี่เป็นคนโกหก
โอ้ยพี่ดาเข้าใจ พี่ดาก็อยากให้แม่ภูมิใจเหมือนกัน พี่หมู
ธิดาพี่ขอฟังนะ ที่ผ่านมาพี่ก็ คิดถึงแต่ธิดาตลอดเลย
ว้าพูดอะไรอ่ะเขินอ่ะ แต่พี่ต้องบอกว่าไงกับแม่พี่ด้วยนะ ไม่งั้นแม่จิ๋มเสียใจแน่เลย
คือ ไอ้เรื่องบอกพี่ก็จะบอกอยู่แต่ มันยังบอกไม่ได้อะพี่ยังไม่พร้อมธิดาคือ ถึงเวลาพี่คงต้องบอก
งั้น พี่พาฉันไปเล่นเด้งดึงของพี่หน่อยสิ
เอาตรงนี้เหรอ
อะไรหมายถึงสไลเดอร์ต่างหากแล้ว
เนี่ยเด้งดึงมันอย่างนี้แหละ
อุ้ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่
แบบนี้ใช่ไหม ที่พี่หมูไม่ยอมรับรักสำออย พี่หมูมีคนในใจอยู่แล้วใช่ไหม
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว นิ้วก้อยเรียวเรียวมีแฟนควงเกี่ยวก้อยเดิน แต่ปีนี้มันดูขันขา ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงานปีนี้ลิเก ดนตรีเขามีคนล้น และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆก็อารมณ์หวาน ใบหน้า เบิกบานเพราะมีแฟนควงแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนเดียว ขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้ ปีกลาย เคยเคล้าคอกันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทค่ำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระแล้วใจให้หายไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมารวม ปิดทอง เคยเคล้าคอกันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทค่ำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระแล้ว ใจให้หายไม่มีผู้ชายเหมือนปีกลายมารวมเป็นของ
น้องจ๋าพี่เชมาแล้วโอ้ย โอ้ เป็นยังคือห้องไง โอ้โอ้กอดได้บอกว้าว ตรงนี้เลยเหรอ
พี่ สำออยอกหัก
สมอยอกหัก ผู้ใดมันหักอกสมอยอะ
พี่หมู สำออยรักของสำออยมาตั้งนานอ่ะ สุดท้าย เขาก็ไปกับผู้หญิงคนอื่น
โอ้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  ว่าเมียนนะ ดีเด้ มีหมามาหยอกน้ำแน่หรอ
แต่ว่า ฉันไม่ชอบหมานะ
สมอยลองทาหมาก่อนเฮ้ยโมแมน สมอยลองเปิดใจให้หมาบ้างเพื่อสิมา
งั้น ลองดู
ไปให้สิมาไปหาหมาดูนะ